คุณดาวบอกว่าคุณอาใช้ระบบ low-tech นะครับไม่ได้โอนต้อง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 ขอโทษที
ไม่ไม่เดี๋ยวเราโอนให้ไง
จะบอกว่าระบบ low-tech นี่มีตังค์มากกว่าไฮเทคอีกนะ สรุปคือเคสนี้โอนให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วยที่ไหนนะคุณอาอยู่ที่ไหนนะอ๋ออยู่โคราชเฮ้ยโคราชช่วงนี้มาซื้อบ่อยเนาะเมื่อวานก็เฮเลนเดอร์ไปโคราช อำเภอโชคชัยอ๋อที่ขายสเต็กกันนะ จบสดกันไปเรียบร้อยกับ Isuzu Mu เซเว่นนะจ๊ะที่รักนะครับ พี่ๆครับ เต็นท์เปิดแล้วจ้าที่รักมีรถให้เลือกมากกว่าหกสิบคันนะจ๊ะ นี่ก็อีกสามท่านมาดูสามประตู อ่ะโอเคนะเดี๋ยวลองดูพร้อมก็เข้ามาหาพี่ได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ก็ติดตามมานะครับมาขอดูสามประตูนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่พร้อมบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมสะดวกเมื่อไหร่จะเข้ามาไม่มีปัญหาครับ นะครับไม่ซื้อก็แวะมาชมได้นะจ๊ะ บริการเหมือนกันนะอย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ โอเคมิวเซเว่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็ ส่งโคราชนะครับ อำเภอโชคชัยเดี๋ยวเราจะเซ็ตยี่สิบสี่รายการนะครับ นะครับ ที่ สมบัติเซอร์วิสของเรานะครับ เช็ครถนะครับก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับยี่สิบสี่รายการนะครับเบื้องต้นระบบไฟนะครับแล้วก็ระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างผ้าเบรกโดยรวมทั้งหมดนะจ๊ะ มีอะไรก็มาฝากฝังกันได้ที่ พี พี Auto Car นะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวรถสไลด์ส่งได้เลยนะจ๊ะขอบคุณครับผม
โอเคผมหลังจากที่เรารอรถสไลด์มาตอนนี้รถสไลด์ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมได้เวลานำเจ้ามิวเซเว่นขึ้นรถสไลด์กันแล้วครับผมก็ลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถกับทางร้านเราครับผมเราก็มีบริการจัดส่งสไลด์ทั่วประเทศไทยครับผม จัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับผมไปเลยครับผมได้เวลาขึ้นยานแม่กันแล้วครับผมแล้วการจัดส่งของเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับผมเพราะเราจัดส่งล็อกอย่างแน่นหนาสบายใจหายห่วงโดยพี่ป๊อปรถยกจัดให้ครับผมล็อกแน่นหนาทั้งสี่ล้อก็ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่อยากใช้บริการครับผมก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับผมหรือ เอฟ ซี ที่อยากเข้ามาดูรถด้วยตาตัวเองครับผมก็เข้ามากันได้เลยครับผมที่ พี พี โต้ข่างเราสายตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผมโอเคครับผมขึ้นรถสไลด์เรียบร้อยเตรียมตัวจัดส่งได้ครับผม
ลูกค้านะคะก็จะกำลังเดินทางกลับที่นครราชสีมานะคะ วันนี้มาดูรถปุ๊บแล้วก็ถูกใจแล้วก็รับรถไปเลย แล้วก็จะมี รถสไลด์นะคะ ส่งตรงนะคะไปที่ลูกค้าเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะที่ พี พี Auto Car นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันเลยนะคะ ลูกค้าแวะกันมาได้นะคะ
มากครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้านำรถไปก่อนนะครับ
ได้ <laughs> เจอกันที่โคราชนครราชสีมาค่ะ
โอเคครับผมได้เวลาออกเดินทางได้ครับผม ก็เคสนี้เดี๋ยวเราให้ เอฟ ซี นำไปก่อนเลยครับผม แล้วเดี๋ยวพี่ป๊อปจะขับรถสไลด์จัดส่งตรงกันถึงหน้าบ้านเลยครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา
อ้าว
พี พี ออโต้คาร์ต้องได้รถสวยถูกใจใช่เลย บริการทุกระดับประทับใจต้องที่ พี พี ออโต้คาร์ขอบคุณครับผม